สวัสดีคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการโหนกระแสนะครับคุณผู้ชมครับแน่นอนครับกระแสวันนี้ก็เรียกว่า7วันผ่านไปแล้วนะครับสำหรับเหตุการณ์ที่มีการ ก่อเหตุไปชิงทองแล้วก็ยิงทำให้มีผู้เสียชีวิต3รายด้วยกันนะครับ แน่นอนครับเราจะมาพูดคุยนะครับถึงคุณพ่อคุณแม่ ของน้องไทตันนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าเป็นเด็กชายคนหนึ่งซึ่งอยู่ในที่เกิดเหตุและผมเชื่อว่าหลายคนคงจะทราบเหตุการณ์นะครับว่าเกิดอะไรขึ้น ไปดูถึงกรณีความคืบหน้าและความรู้สึกนะครับเพราะว่าประเด็นเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นแค่เรื่องราวของเหตุการณ์ในวันนั้นมันมีประเด็นตามมาอีกเยอะแยะมากมายทำให้คุณพ่อคุณแม่ของน้องไทตันนั้น มีในมุมของความไม่สบายใจเกิดขึ้นด้วย วันนี้ขอต้อนรับคุณพ่อคุณแม่ของน้องไทตันนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นต้องขอบคุณนะครับที่มาร่วมพูดคุยกับเรา
ครับ
วันนี้ครบ7วันคุณแม่โอเคหรือยัง
มันก็ดีขึ้นบ้างค่ะ แต่บางทีมันก็มีเข้ามาคิดถึงตอนเหตุการณ์ที่ลูกเสียชีวิตค่ะ
ครับ วันนี้ผมต้องขออภัยนะครับที่ถ้าเกิดว่ามีบางคำถามหรือบางคำพูดที่พูดออกไปแล้วจะเป็นการไป ตอกย้ำความรู้สึกผมพยายามจะหลีกเลี่ยงเรื่องราวเหล่านั้นผมต้องขอโทษและขออภัยไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ
ครับ
คือที่ผ่านมาผมเชื่อว่าทั้งสองคนเข้าใจเจตนาดีของผม
เข้าใจ
ในหลายๆ ครั้งที่เราได้มีการพูดคุยกันหรือเจอกัน นะครับ
ค่ะ
ผมคุยกับคุณพ่อก่อนแล้วกัน
ครับผม
คุณพ่อครับวันนี้ผ่านไป7วันแล้วนะฮะเหตุการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นในครอบครัวเราเองนู่นนี่นั่น รู้สึกยังไงบ้างครับวันนี้ กับการทำงานของตำรวจในคดี
สำหรับผมก็ยังยืนตามคำที่เคยให้สัมภาษณ์เมื่อครั้งก่อนครั้งแรกๆคือผมไม่ได้ไปกดดันหรือไปติดตามคดีเลยเพราะว่าเราไม่อยากไปกดดันอย่างที่ว่าเมื่อวานที่มีข่าวออกมาที่ว่าท่านผบ.บอกว่า
ครับ
กดดันแล้วคือการทำงานของตำรวจคือลำบากขึ้นผมก็คิดอย่างนั้นตั้งแต่แรกครับผม คือคดีนี้มันเป็นคดีอุกฉกรรจ์แล้วคือผมมองว่าตำรวจคงจะทำงานกันเต็มที่ทุกท่านนะครับผม ครับ
ครับ แล้ว เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับแน่นอนครับว่าหลายๆคนเนี่ยก็ส่งกำลังใจให้คุณพ่อกับคุณแม่
ครับ
นะฮะ ก่อนหน้านี้คุณพ่อคุณแม่ก็ได้มีการทำการฌาปนกิจน้องไปเรียบร้อยนะฮะเห็นบอกว่าอัฐิคือไม่ไปลอยอังคารใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ครับผมครับ
ค่ะ
ไม่ไปลอยนะ
ครับ
ทำไมคุณพ่อถึงไม่ได้ไปลอยฮะ
ก็ตามที่ว่าเราที่ผมเคยเจอหรือว่าเจอข่าวหรือว่าเคยอ่านดูนะครับคือการลอยอังคารคือทุกคนก็จะไปลอยอังคารกันหมด คือเหมือนกับว่าดวงวิญญาณก็จะไปสุมกันอยู่ตรงนั้นความอันนี้ความคิดความเชื่อผมนะครับ
ครับ
ก็จะทำให้คือเหมือนกับว่าต้องไปรอคิวกันเพื่อจะไปเกิด และอีกอย่างคือน้ำมันเย็น ผมก็กลัวว่าน้องเขาจะหนาวที่คุยกันครับผม
ครับ
ครับผม
ก็เลยตอนนี้เอาอัฐิน้องไปไว้
ตอนนี้คือ
ยังอยู่ที่
อยู่ที่บ้านแต่ที่คุยกันไว้คือจะไว้กำแพงโบสถ์
ครับ
คือตอนนี้ก็เท่าว่ารอป้ายที่ว่าปิดหน้ากำแพงเป็นชื่อและเป็นรูปน้องครับผม
ครับผม
ครับผม
ในมุมของคุณแม่เองตอนนี้ ในมุมของความเป็นอยู่นะครับ
ค่ะ
เห็นมีข่าวออกมาว่าคุณแม่จะย้ายที่อยู่หรือเปล่าฮะหรือยังไง
ที่อยู่ยังอยู่ที่เดิมค่ะแต่ว่าย้ายที่ทำงานนะคะ
เราจะย้ายที่ทำงาน
ย้ายที่ทำงานไปอีกสาขาหนึ่งอะค่ะเพราะว่า แม่รับไม่ได้ที่จะไปอยู่ ที่เดิมอะค่ะเพราะว่ามันเป็นที่ที่น้องเสียชีวิตอะค่ะ
โอเคคือผมเข้าใจเหตุการณ์นี้นะครับไม่เป็นไรฮะ
ค่ะ
โอเคผมขออนุญาตเข้าประเด็นนิดนึงแล้วกันนะครับ ประเด็นที่เกิดขึ้นแน่นอนครับว่าทางตำรวจเองเนี่ยก็พยายามตามนะครับแล้วก็มีการขอโทษนะฮะคือญาติของผู้สูญเสียบางท่านเนี่ยเขากลัวว่าจะมีการไปจับแพะกัน
ครับ ใช่ครับ
เรื่องนี้มองยังไง
ผมก็คิดอย่างนั้นคือผมก็คือที่ผมไม่อยากไปกดดันด้วยคืออะไรคือผมมองว่าผมกลัวว่าจะไปจับแพะ ถ้าจับแพะคือคนที่จับมาคือเป็นผู้บริสุทธิ์ถูกไหมครับ
ครับ
แล้วคือครอบครัวของผู้บริสุทธิ์เขาก็ต้องสูญเสียเหมือนกัน ถ้าเกิดว่าเขาเป็นแพะจริงๆอะนะคือผมมองแล้วมันก็ไม่เป็นธรรม กับคนที่ว่า เป็นแพะที่ว่าต้องมารับเคราะห์แทน
มารับโทษ
คนร้ายแทนใช่ครับ ครับ
ทุกวันนี้เขามีแบบแทบจะเป็นรายวันเลยนะคนนั้นก็โดนเอารูปออกมาโชว์ใน Facebook คนนี้ก็ถูกเอามาแขวนในโซเชียลคนนั้นไปคนนี้ พ่อได้ติดตามเรื่องราวเหล่านี้ไหม
คือทุกวันนี้ผมเลือกที่จะเสพข่าวเป็นบางอย่างมากกว่า อันไหนที่ผมเข้าไปดูแล้วมันไม่สบายใจหรือว่ามันคือเรา
รู้สึกไม่ดี
ไม่ดีเราก็
ไม่ดู
ไม่ดูคือทุกวันนี้เฟซบุ๊กแทบจะน้อยมากคือที่จะเข้าไปดูหรืออะไรเงี้ยครับคือจะคุยกันมากกว่าจะนั่งคุยกันหรือว่า อยู่ด้วยกันมากกว่า
ครับ
ครับผม
ได้ข่าวมีคนสัมภาษณ์เยอะมาก
เยอะครับเยอะ
ค่ะ
ทำไมวันนี้ถึงเลือกที่จะมานั่งพูดตรงนี้
เพราะผมจะคือพูดตรงคือผมจะขอให้สัมภาษณ์รายการพี่หนุ่มเนี่ยเป็นรายการสุดท้ายคือก็จะรบกวนพี่หนุ่มช่วยเป็นกระบอกเสียง ในการคือ มันหลายๆอย่างที่ว่าเราสูญเสียลูกไปแล้วถูกไหมครับ แล้วคือเรื่องมันน่าจะจบตั้งแต่ลูกเสร็จงานน้อง คือความสูญเสียของเรามันมีอยู่แล้วแต่คือมันก็มีประเด็นดราม่าอย่างที่ว่าที่ตามข่าวนะก็คือ เราอันนั้นเราก็ไม่ว่าอะไรกันแต่คือเราก็
อยากให้มันจบ
อยากให้มันจบ
เราอยากกลับไปใช้ชีวิตปกติ
เราอยากกลับไปใช้ชีวิตเพราะเราก็คือสามัญชนคนธรรมดาคือก็ชาวบ้านทั่วไปคือเราไม่ใช่ คือจะพูดว่าไงคือเราไม่ใช่ดาราหรือคนสาธารณะ
คนของสังคม
ครับครับ
ใช่
คือชีวิตส่วนตัวเราก็อยาก
หายไป
ใช่ คือเราจะ
คือพูดง่ายๆเราสูญเสียมามากพอแล้ว
ใช่ครับ
ถูกไหมฮะนี่คือมันเหมือนกับเราต้องมานั่งสูญเสียความเป็นตัวตนเราไปด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่
ไปนั่งทานก๋วยเตี๋ยว เป็นไงฮะ
คือแม้กระทั่งเราจะเดินเข้าไปซื้อของอะไรที่ราคาสัก1,000 2,000
เราก็ไม่กล้าซื้อ
เรายังไม่กล้าเข้าไปซื้อเลยเรากลัวคือกลัว
กว่าเขาจะว่าเรา
คนสายตาคนที่เขามองนะว่า พอเราได้เงินจากตรงนี้แล้วก็ไปซื้อนู่นซื้อนี่คือมันเหมือนกับว่า แทบจะต้องอยู่บ้าน กันโดยที่ว่าไม่ได้ออกไปไหนเลยนะครับ
คือเอากันตรงๆเลย
ครับ
คือคุณพ่อกับคุณแม่ กลัวคนเขาครหา
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ว่าเอ๊ะ ขอโทษนะครับ
ครับผม
เอาเงิน ที่เขาบริจาคเนี่ยไปซื้อของหลักพันบาท
บริจาค ใช่ๆใช่
แล้วเดี๋ยวจะมาว่าอ้าวเห็นไหมเขาบริจาคไปเพื่อช่วยเหลือคุณเอาไปซื้อของ
ก็กลัวใช่คือกลัวเขาคิดว่าพอลูกเสีย ก็มีเงินใช้กันฟุ่มเฟือยผมกลัวจะมองอย่างนั้นแต่เรื่องบริจาคเนี่ยผมก็ได้บอกตั้งแต่แรกแล้วว่าคือจริงๆแล้วผมไม่อยากรับ เพราะผมกลัวว่าเดี๋ยวมันจะมี drama เรื่องเงินเรื่องทองเข้ามาแล้วผลสุดท้ายมันก็มีเข้ามาจริงๆ
ก็เกิดขึ้นจริงๆ
ใช่
ค่ะ
โอ้โหมัน
ๆมันก็เหมือนกับว่ามันคือ
เคราะห์ซ้ำกรรมซัด
การที่เราสูญเสียนะมัน ก็ยากที่จะทำใจอยู่แล้ว
มาก ใช่
แล้วชีวิตประจำวันหรือว่าชีวิตการดำรงชีวิตของเราเนี่ย มันยากคือคนที่จดจำเราได้เนี่ยเราขอบคุณมากขอบคุณที่ว่าเข้ามาแสดงความเสียใจหรือว่ามาให้กำลังใจเราเนี่ยคือเราขอบคุณ
บางคนก็เข้ามาให้กำลังใจเยอะ ค่ะ
ครับ
แต่คือมันก็มีคือมันก็แตกเป็น2กลุ่ม คือกลุ่มที่คอยจับผิดก็มีกลุ่มที่เขาเสียใจจริงๆเขาให้กำลังใจก็มี
ให้กำลังใจ ก็มี
ก็มี
แต่คือที่ว่าคอยจับผิดมันก็ส่วนน้อยเราก็เลือกจะมองกลุ่มที่ว่า
มองกลุ่มส่วนใหญ่มากกว่า
แต่มันก็อดไปแคร์สายตาหรือความรู้สึกเขาไม่ได้อยู่ดีครับ
ครับ
ครับ
ค่ะ
เห็นบอกว่าตอนนี้ปิดรับการบริจาคแล้ว
ปิดครับปิดครับ
ไม่เอาละ
ไม่
ค่ะ
คือปิดบัญชีเลยไม่ให้มันคนมาคือจะมาบริจาคในบัญชีเราไม่ต้องแล้ว
คือ ครับผม คือไม่ต้องบริจาคผ่านบัญชีแล้วแต่ถ้าท่านใดอย่างที่ว่า
ครับ
จะมาให้กำลังใจ
คือ
มาที่บ้าน
เมตตามาที่บ้านหรือว่าจะมามอบผมก็ยังเรา
มาเยี่ยมเยียน
ใช่เราก็ยังรับอยู่
เอา
ก็
ยังขอบยัง
ขนมเอาผลไม้มาให้ก็
ได้
ค่ะ
โอเค
ได้ครับผมแต่คือเรื่องเงินที่ว่าจะบริจาคผ่านบัญชีคือเราขอปิดเลยดีกว่า
ก็ยังขอบคุณอยู่มาให้กำลังใจ
พอแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
ค่ะ
ฮะ
เพราะว่าเราก็ขอบคุณน้ำใจทุกน้ำใจนะ
ครับ
คือผมว่ามันก็พอสมควรแล้ว
ผมได้ยินมาว่าขอโทษนะผมคุยกับคุณพ่อเนี่ยโทรศัพท์คุณพ่อก็ไม่ค่อยจะได้ยินหรอก
ครับ ครับ
เสียหูอะไรนะพ่ออะไรโทรศัพท์พ่อพัง พ่อจะเอาไปเงินไปซื้อโทรศัพท์พ่อก็ไม่กล้าซื้อ
ใช่ต้องให้น้องแฟนไปซื้อให้
ไม่กล้าซื้อ
เพราะอะไร
เรากลัวเขาว่าเรา
เอาเงินไปใช้สุรุ่ยสุร่ายไป
ใช่
ใช่
ซื้อโทรศัพท์มือถือเห็นไหมล่ะเอาเงินที่ฉันบริจาคไปซื้อโทรศัพท์มือถือ
คือผมว่าคนที่เขาบริจาคเข้ามาเนี่ยนะเขาไม่คิดอย่างนั้นหรอกเพราะว่าคนที่เขามีจิตใจบริจาคเข้ามาเนี่ยคือเขาก็คือส่วนหนึ่งเขาให้เราใช้ส่วนตัวเพื่อเป็นทุนทรัพย์ในการดำรงชีวิตอยู่แล้ว
ครับ
แต่คนที่อย่างว่า
นักเลงคีย์บอร์ด
ใช่คือก็อย่างทราบๆคือ
ตัวเฮียแต่ละคน
คนไทยคนไทยเราอะเนาะคือ มัน <tsk> อย่างว่าแหละครับ
อืม
มันก็แตกเป็นสองกลุ่ม
อืมอืมก็พยายามที่จะเข้ามาแขวะมาแซะมาต่อว่าจับผิดอยากมีตัวตน
ครับผม ครับ ประมาณนั้น
ก็เลยเอาเรื่องราวของคุณเนี่ย
ครับ
ไปว่ากันว่าเห็นไหมมันเอาไปซื้อนั่นไปซื้อนี่
ครับ
นู่นนี่นั่นประเด็นอีกอันหนึ่งขออนุญาตนะฮะคือไหนๆมาแล้วผมขออนุญาตละลาบละล้วงถามนิดนึง
ครับผม
ล่าสุดมันมีประเด็นเกิดขึ้นเรื่องราวของหนี้สิน
ครับครับ
นะฮะคือมีสื่อสื่อหนึ่งเขาที่มีการนำเสนอว่าทางคุณพ่อเองเนี่ยไปติดหนี้ติดสินเขาพ่อรู้สึกยังไงกับเรื่องนี้
คือเอาจริงๆเนี่ยผมไม่โกรธเจ้าหนี้นะครับคือที่เขาทวงถามคือหนี้สินเขามีสิทธิ์ทวงถามอยู่แล้ว แต่ผมแค่อยากถามว่ามันผิดวิธีไปไหม เพราะว่าเราอยู่ในช่วงที่ว่าสูญเสีย
ครับ
คือมันมีวิธีอื่นไหมที่ว่ามัน ไม่ต้องทำให้เราเจ็บช้ำมากกว่าเดิม แล้วคือ หนี้สินผมถามว่าผมติดจริงไหมผมติดจริงผมก็ยอมรับตั้งแต่วันที่ว่าให้สัมภาษณ์ช่องข่าวช่องนั้นไปแล้วนะครับว่า
อืม ครับ
ใช่ผมติดจริงผมก็ยินดีที่จะคืนให้ตั้งแต่วันนั้นแล้ว
เดี๋ยวนะเรื่องมันคืออะไร
คือผม
ที่มาที่ไปมันคืออะไรทำไม
คือวันนั้นนะมีนักข่าวเขาบอกว่า
ของสื่อสื่อหนึ่ง
ใช่ครับผม จะเข้าไปบริจาคมีเงินก้อนหนึ่งนะคุณพ่อจะเข้าไปบริจาคช่วยเหลือ น้อง
เท่าไหร่ครับ
5,000 บาทครับ
5,000 บาทจะเอาเงินเข้าไปให้พ่อ 5,000 บาทอ่ะไงต่อ
ใช่ แต่เขาไม่ได้บอกว่าจะไปสัมภาษณ์อะไร
อ่ะ
เขาบอกว่าขอเข้าไปมอบให้ที่บ้านได้ไหมประมาณนี้ครับ
ครับ
ผมก็เลยว่าพอดีวันนั้นผมต้องลงไปเอารถยนต์ที่ชลบุรีผมก็เลยบอกว่าแม่เขาอยู่คนเดียวก็เข้าไปที่บ้านก็คือให้เบอร์ติดต่อแม่เข้าไป
อืม
ก็โทรเข้าไปก็เขา ก็คงจะคือ ก็ไปมอบให้กับแม่
ครับ
ครับผม
ค่ะ
แล้วมันก็คือเหมือนกับว่าเขา
แต่พ่อไม่อยู่
ไม่
พ่อ
ไป
อยู่
ไม่อยู่
เจอแม่
ใช่ใช่
เจอแม่
ก็ให้เงินแม่ไป 5,000 บริจาคไว้ตรงนี้ให้พ่อแม่เก็บไว้แล้วหลังจากนั้นเป็นยังไงฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็ที่แม่โทรมาหาผมนะเขาบอกว่านัก ป้า
นักข่าวคนนั้น
นักข่าวคนนั้นนะเขามาขอสัมภาษณ์นะ ก็บอกว่าเขาสัมภาษณ์เรื่องอะไรก็บอกว่าเขาก็สัมภาษณ์เรื่องอัฐิว่าจะไว้กี่วันอะไรยังไงจะไว้ที่ไหนอะไรยังไงครับผม
ครับ
แต่มันก็มีประเด็นดราม่าอยู่เขาก็ถามเรื่องหนี้สิน แต่แม่บอกว่าให้เขาโทรคุยกับป้าเองเพราะว่าแม่ไม่รู้
อืม
ผมก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวผมโทรคุยกับนักข่าวเองผมก็เลยบอกงี้ครับ
ครับ
ก็ผมก็โทรไปหานักข่าว
ครับ
ก็บอกว่าผมติดหนี้จริง ก็ให้นักข่าวเป็นตัวกลางประสานงานคือ
คือไอ้เรื่องติดหนี้เป็นเรื่องธรรมชาติผมก็ติดหนี้คนอยู่เหมือนกัน
ถ้าผมมีนะผมไม่คิดจะที่จะไม่ใช้ใครหรอกครับแต่คือณตอนนั้นคือพูดตรงๆคือเงินซื้อนมลูกเราก็ยังแทบจะไม่มีเลย แล้วเราจะเอาตรงไหนไปให้ คือจะให้เราไปจี้ไปปล้นเพื่อมาให้คุณเหรอเราก็คงจะทำไม่ได้แล้วลูกผมจะอยู่ยังไง แล้วคือพอเราทราบเราก็พร้อมผมก็บอกพี่ให้เจ้าหนี้เขาติดต่อมาเลยหรือเอาเบอร์เขาให้ผมก็ได้หรือพี่นักข่าวเอาหมายเลขบัญชีมาก็ได้เดี๋ยวผมโอนให้เลย ยอดเท่าไหร่ผมนักข่าวก็ถามผมนะว่า พ่อรู้ไหมยอดเท่าไหร่ผมบอกว่าผมไม่ทราบผมจำไม่ได้มันนานแล้ว เขาบอกว่าเห็นว่ายอดมัน 18,600
เป็นค่าอะไร
มันคือตอนนั้นมัน เจ้าหนี้ผมเนี่ยเขาตั้งวงแชร์
ครับ
เกี่ยวกับอะไรรถซิ่ง
ครับ
พวกเบาะดิฟฟี่อะไรที่มันเป็นของแต่งตกแต่งรถครับผมก็เราก็เล่นผม
ครับครับ
ก็ลงเล่นใช่เล่นแชร์
เป็นแชร์ อ่า
ก็รู้สึกว่าตอนนั้นผมเล่นวงเบาะเป็นเบาะ แล้วก็ผมน่าจะได้อยู่ประมาณมือที่5ที่6
ครับ
แต่ผมก็ถ้าว่าส่งต้องส่ง6งวด
อ่า
ถึงจะได้รับของแล้วก็คือมันก็เหมือนแชร์เงินทั่วไปนะครับ
ครับ
ถ้าว่าเราจะเอามือที่เท่าไหร่ครับผม
แต่สุดท้ายคือเราไปค้างเขาไว้
ใช่ก็เท่าว่าเราได้ของมาแล้วแต่แล้วตอนหลังเรามีปัญหาเรื่องธุรกิจ
เรื่อง
ครับ
เรื่องที่ว่าผมขายของอะไรเราก็ไม่มีเงิน
ก็เลยค้างเงินเข้าไว้
ใช่
ใช่
18,000 บาท
ก็น่าจะเขาบอกว่าประมาณเท่านั้น
บอกประมาณนั้น
เราก็ว่าประมาณนั้นเราก็เลยเราไม่อยากอะไร
แล้วพ่อโอนให้ไหม
โอนให้19,000
โอนให้ก็เป็น 19,000 แล้วพ่อได้บอกเขาไหมว่าโอนไปให้เรียบร้อย
ค่ะ
ก็โอนเสร็จผมก็คือมันมีข่าวออกมาแล้ว
หลัง
แต่คือเราน่ะแสดงความจำนงก่อนที่จะออกข่าวแล้วว่า
ก่อนที่เราจะโอน เพราะใช่
คือเรา
เราน่ะรับผิดชอบ
รับผิดชอบเราโอนไปแล้ว
ไม่ว่าคือเราคือ
คือ ทางพ่อเขาได้แจ้งกับนักข่าวว่า
ที่เราที่คุยกับนักข่าวตอนเย็นน่ะ
อืม
ให้ขอหมายเลขบัญชีมาเลย
ช่วยเป็นตัวกลางประสานงานให้หน่อยเอาหมายเลขบัญชีหรือเบอร์โทรมาให้พ่อเขาก็ได้
ก็ได้หรือเบอร์โทรก็ได้ให้คุยหรือติดต่อกันกับเจ้าหนี้
แต่พ่อเขาจะทำการติดต่อกับเจ้าหนี้และโอนให้
เราโอนให้เลย
ทีละคนนะยังไงนะต่อ
จ้ะ แล้วทีนี้นักข่าวเขาก็ไม่ได้มีการติดต่อมาเนาะป้าเนาะ
เขารับปากก็บอกครับครับเดี๋ยวผมจัดการให้
เขารับปากแต่เขาไม่ได้ติดต่อมา
อืม
แล้วทีนี้พอมีข่าวออก
คือ
อ้าวแล้วอยู่ที่ข่าวมันออกไปได้ยังไงอ่ะ
มาก่อน
ผมน่ะคิดว่าเดี๋ยวก็คงเช้ามั้งเดี๋ยวก็คงเอาหมายเลขบัญชีหรืออะไรมาให้แต่พอดีช่วงประมาณสัก3 ทุ่มกว่าๆแม่ครับ
ข่าวมันออกเลย
ข่าวออก
ใช่ๆ
เดี๋ยวนะฮะคือผมขอลำเลียงอีกนิดนึง
ค่ะ
สุดท้ายแล้วคือนักข่าวคนนั้นเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะประสานให้เดี๋ยวจะเอา
ใช่ครับผม
ค่ะ
เบอร์บัญชีของเจ้าหนี้พ่อเนี่ยให้พ่อไปนะ
ใช่ๆ
พ่อก็นั่งรอจนถึงเช้าเพราะเขามาสัมภาษณ์แม่ไปแล้ว
คือ ครับ
เรื่องของว่าพ่อไปติดหนี้เขาคนนู้นคนนี้
ใช่
ครับ
ส่วนพ่อเองก็สัมภาษณ์คุยกับเขาในโทรศัพท์
ใช่ผมก็คุยกับคือก็โทรหา
ค่ะ
ว่าผมติดหนี้จริง
นักข่าวโดยตรงเลยจริงๆผมติดจริงผมบอกว่า
ติดจริงเดี๋ยวผมใช้ให้นู่นนี่นั่น
ครับครับ
มันก็น่าจะเป็นเรื่องแค่ภายใน
คือมันก็น่าจะจบตั้งแต่ตอนนั้นแล้วผมความคิดผมอะนะเพราะเรา
เพราะว่าเดี๋ยวตอนเช้าเนี่ยเดี๋ยวคงโอนเงินคืน
แสดงความรับผิดชอบแล้วเราไม่ใช่เราไม่แสดงคือเราก็บอกว่า ผมอะไม่มีเบอร์เขาเพราะว่าผมอะ ลบทิ้งไปตั้งแต่ตอนที่ว่าตอนนั้นนะคือมันเครื่องมันหายไปแล้วเบอร์พวกอะไรพวกเนี้ย เราก็บอกว่าเราก็รอนักข่าวเพราะเขาบอกให้เขาเป็นคนประสานงานครับผม
ครับ
ก็เราคิดว่าเดี๋ยวคงเช้าก็คงจะส่งให้เรา
ปรากฏว่าไม่ได้ส่งมา
ก็3 ทุ่มมันก็มีข่าวมา
3 ทุ่ม
ยังไม่ถึงเช้าเลย 3 ทุ่มมี
ก็ออกข่าว
ใช่
ค่ะ
ข่าวออกเลย
ใช่
ออกบอกว่า
ก็ที่ตามที่ว่าตามสื่อก็คื
ตามสื่อที่ออกเลยเนาะ
อมีการให้สัมภาษณ์ว่า ผมติดหนี้ แล้วก็คือหลบหนีคือติดตามมาตั้งนานแล้วแต่คือหาตัวไม่เจอแต่ช่วงนั้นน่ะคือผมหายไปจริงๆ
คนก็จะเข้าไปด่าพ่อไปว่าพ่อว่าอ๋อเนี่ยคือที่ใช้ไม่ใช้หนี้เขานู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยเหรอฮะ
คือ ส่วน คือส่วนหนึ่งเขาก็เข้าใจ คือมันเขาก็มองในมุมว่ามันไม่ใช่เวลานะเพราะมันเวลาที่สูญเสียของผม
อืม
ส่วนหนึ่งก็คือเขาก็เข้าใจหัวอกเจ้าหนี้
เจ้าหนี้
ส่วนหนึ่งก็เข้าใจหัวอกคนที่สูญเสียว่ามันไม่ใช่เวลาแต่
ที่จะต้องมาออกข่าวแบบนี้
ใช่ใช่ใช่
ผมสูญเสียลูกอยู่ถูกไหมฮะผมขอโทษนะครับ
ครับ ครับผม ครับผม
สูญเสียลูกอยู่อยู่ดีๆไปออกข่าวแบบนี้
ครับ
ว่าพ่อหนีหนี้นู่นนี่นั่น
ครับครับ แต่ข่าวถามว่าที่ออกไปมันเป็นความจริงไหมคือเราติดหนี้จริงแล้วตอนนั้นเราหายไปจริงแต่ผมมองว่ามันก็น่าจะจบ กันได้โดยที่ว่า
ไม่จำเป็นต้องไปออกข่าว
ไม่ต้องไปตอกย้ำความรู้สึกผมหรือว่าไปออกข่าวอะไรแบบนั้น คือสื่อ ทำงานเบื้องหน้าก็จริงแต่ปิดทองหลังพระก็ได้นี่ครับสร้างความดี หลังพระก็ได้ถูกไหมครับ
โอ้โห เจ็บปวดเลย <laughs> แล้วยังไงต่อ
คือเคลียร์ให้ผมข้างหลังก็ได้
ครับ
รักษาทั้งความรู้สึกของผม เจ้าหนี้ก็ได้เงินถูกไหมครับ แล้วคือทุกคนก็จดจำในสิ่งดีๆของ
ของกันและกันไว้
ที่กันและกันไว้คือจดจำในสิ่งดีๆของที่ว่าน้องเขาคือทุกคนก็คือจะสลดเรื่องเศร้าใจเรื่องน้องกันทุกคน
ครับ
แต่พอมันมีข่าวออกไปผมก็รู้สึกว่า เฮ้ยทำไมวะ มันเกินไปไหมอ่ะ
อืม
คือเราไอการที่เราสูญเสียเนี่ยเราไม่ได้เอาไอความสูญเสียเนี่ยมาเป็นเกราะป้องกันเราว่า อย่างที่ผมเคยให้สัมภาษณ์ไปแล้วว่า ต้องมาดราม่ากับผมว่าผมเสียลูกนะอะไรไหมนะคือไม่ใช่ผมติดหนี้จริงผมก็ยอมใช้ให้จริงเพราะณตอนนั้นเราไม่มีจะให้เราทำยังไงแต่ตอนนี้มันก็มีเงินที่ว่าพี่ๆช่วยกันหรือว่าอะไรที่ว่าก็เราพร้อมที่จะใช้หนี้อยู่แล้ว
แต่เห็นบอกว่าพ่อรู้สึกเสียใจที่สุดกับแม่เสียใจที่สุดก็คือว่ามีคนที่ไปบอกว่าอ๋อถ้าข่าวมันไม่ออกเนี่ย
ใช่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 
พ่อก็ไม่ใช้เงินนะสิใช่ไหมแต่
ใช่ใช่
เพราะ
นี่พ่อบอกพ่อเสียใจกับคำพูดคำนี้มาก
ว่าข่าวเนี่ยคือไอ้ตอนที่ผมคุยกับนักข่าวนะครับตอนเย็นน่ะ
ครับ
มันไม่ได้ออกไปคือผมนะมีความรับผิดชอบตั้งแต่ตอนเย็นแล้วที่บอกนักข่าวนะ ว่าเป็นตัวกลางเอาบัญชีมาเลยเดี๋ยวผมโอนให้แต่พอ
อืม
ออกข่าวออกไป ผมก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะในเมื่อไม่ได้บัญชีนักข่าวผมก็ไปค้นหาบัญชีที่เคยโอนนะไปค้นประวัติพวกนี้อ่ะผมเจอผมก็รีบโอนให้เลย แต่กลับกลายข่าวเป็นออกไปว่านี่ถ้าไม่เป็นข่าวก็คงไม่คืนเขา
อืม
ก็คงใช่
ใช่ใช่
เสียใจมากเรื่องนี้
มันก็เหมือนยิ่งมาตอกย้ำเราอีกว่าเฮ้ยอะไรวะ
คืออย่างนี้คุณผู้ชมผมบอกคุณผู้ชมอย่างนี้แล้วกันคือไม่ได้มาเข้าข้างพ่อเลยผมพูดแบบในฐานะที่ผมเองเนี่ยไปสัมผัสมาก่อนหน้านั้นแล้วว่าผมลงพื้นที่ไป
ครับครับ
คือที่พ่อบอกเมื่อกี้ว่าตอนนั้นที่ไม่ได้ใช้หนี้บอกตรงเงินซื้อนมให้ลูกกินผมยังแทบจะไม่มี
ใช่ครับ
ผมเข้าใจเพราะอะไรไหมฮะวันที่เขาสูญเสียลูกนะฮะไปอยู่ที่ต้องไปชันสูตรนะฮะที่โรงพยาบาลที่ธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติถูกไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
เสร็จปุ๊บปรากฏว่าเขาต้องเอาเงิน 1,000 บาท
ใช่ครับ
เป็นค่าธรรมเนียม
คือค่าจัดการอะไรก็แล้วของ
เป็นค่าอะไรฮะ
โรงพยาบาลเขาครับแต่ผมไม่ทราบค่าอะไร
เป็นค่ารุ่นค่านี้แล้วกัน 1,000 บาทเพราะต้องถูกเรียกเก็บถูกไหมฮะเชื่อไหมครับคุณผู้ชมครับสามีภรรยาคู่นี้
ครับผม ครับผม ใช่ครับ
ผมขอพูดนะ
ได้ครับได้ครับ
มีเงิน200 บาท
รู้สึกว่า
ไม่มีเงิน
240
240 บาทเปิดกระเป๋าตังค์มี240ไม่รู้จะทำยังไงเพราะต้องเอาเงินเนี่ยไปให้กับโรงพยาบาลเขา
ใช่ครับ
1,000 บาทสิ่งที่เขาทำนี่ผมพูดได้เลยนะ เขาไปยกมือไหว้พี่กู้ภัย
ใช่ครับ
บอกพี่ครับผมไม่มีตังค์ผมขอตังค์หน่อย ผมจะเอาลูกผมออก กู้ภัยหาเงินให้ครับ 1,000 บาท
ให้มา
เอาไปให้เขาเขาได้เอาลูกเขาออกมา
แต่โรงพยาบาลเขาก็พอเขาน่าจะทราบเรื่องเขาก็ไม่เก็บ
เขาทราบเขาก็เลยไม่รับ
1,000 บาท
โรงพยาบาลก็ไม่เก็บ 1,000 บาทเพราะเขามารู้ที่หลังว่าพ่อไม่มีตังค์
เขาก็ ครับแล้วผมก็จะเอาเงินไปคืนพี่กู้ภัยเขาบอกไม่ต้องหรอกเก็บไว้ทำบุญด้วยกัน
โรงพยาบาลเขาก็ดี
เราก็เลยได้เงินมา
หลังจากนั้นนะครับเท่าที่ผมทราบมาโทรศัพท์ ไปหากู้เงิน 10,000 บาท
ใช่ครับใช่
เพื่อไปทำศพลูกเพราะไม่มีตังค์จะจัดงานให้ลูก
คือณตอนนั้นน่ะ
จริงๆจริงๆแล้ว
บริษัท MK อ่ะเขารับผิดชอบ
เรื่องงานศพให้หมด
ทุกอย่างอยู่แล้ว
แต่ว่า
แต่เราคิดว่ายังไงเราก็ต้องมีเงินสำรองติดตัวไว้
มีเงิน
ครับ
เพราะว่าซื้อนู่นซื้อนี่เผื่อซื้อธูปซื้อเทียนหรือว่า
ในเบื้องต้นแต่เราไม่มีตังค์ตอนนั้น
อะไรก็แล้วแต่เราต้องมีสำรองใช่ใช่ ผม
ไปกู้หนี้นอกระบบ
ใช่ครับคือเรากู้เขาอยู่แล้ว แต่เราไปขอเพิ่มเขาอีก10,000
ครับ
เพื่อจะมาจัดงานครับ
ครับ โอเคนะครับ นี่ก็คือเป็นอีกมุมหนึ่งนะครับของพ่อและแม่ที่สูญเสียไปหลังจากที่สูญเสียลูกไปปรากฏมันมีประเด็นดราม่าขึ้นมานู่นนี่นั่นเห็นบอกล่าสุดพ่อจะเอาเงินไปคืนเขาเหรอ
คืนครับคืนครับ
ใช่ค่ะ
คืนที่ไหนคืนสื่อนั้นเหรอ
ใช่ครับผม
เท่าไหร่
5,000 บาทครับ
5,000 ค่ะ
คือเราขอขอบคุณในน้ำใจของสื่อช่องนั้นที่
เอาไม่เก็บไว้เหรอเขาให้นะ
ที่มอบให้เรา
มอบให้เรา แต่ผมเหมือนว่าผมโดน
ครับ
ลูบหลังและตบหัว ไม่ใช่ตบหัวลูบหลังคือเอามาให้ผมก่อนแล้วมาทำร้ายผมทีหลัง ก็คือลูบหลังก่อนแล้วค่อยตบหัวผม คือ เอาเรื่องเงินมาเป็นประเด็นในการเล่นข่าวต่อคือผมน่ะอยากให้มันจบตั้งแต่ที่ผมออกมาให้สัมภาษณ์เมื่อวานแล้ว คือถ้าคนดูสัมภาษณ์ผมตั้งแต่ต้นจนจบ จะเข้าใจว่าอะไรเป็นอะไรถามว่าติดหนี้ผิดไหมผิดผมผิดจริงผมยอมรับแล้วผมก็ไม่ได้โทษเจ้าหนี้ด้วย ที่ผมบอกแต่ผมโทษการนำเสนอของสื่อ
โอเคตกลงจะคืนเขา 5,000 ที่เขาบอกว่าเอามาให้ช่วยเหลือ
คืนครับ คืนครับ
คืนนะฮะ
คืนค่ะ
คืนครับ
ยืนยันนะครับ
คืนครับคืน
ค่ะ
ก็เป็นกำลังใจให้ในมุมนี้นะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้าครับพบกับทางพันตำรวจเอกบรรดลตันตะไพบูลย์ ท่านเป็นอดีตรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระบุรีฉายามือปราบเหยี่ยวดำนะครับจะมาวิเคราะห์นิดนึงว่าเส้นทางคนร้ายตอนนี้สุดท้ายแล้วจะเป็นยังไงเพราะผ่านมา7 วันแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะครับ พ่อแม่ยังอยู่นะ กลับมาสู่รายการโหนกระแสนะครับตอนนี้พูดคุยกับทางพันตำรวจเอกบัณฑลตันทไพบูลย์นะครับท่านเป็นอดีตรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระบุรีฉายามือปราบเหยี่ยวดำเคยจับตีใหญ่มาแล้วสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับครับ
นะฮะ แล้วก็ยังอยู่กับพ่อแม่อยู่ด้วยนะครับ ขออนุญาตถามท่านแบบนี้วันนี้ครบ7วันแล้วนะฮะท่าน7วันแล้ว สำหรับตัวคนร้ายเองที่ไปกราดยิงชิงทองนะครับที่ลพบุรียังจับไม่ได้ท่านมองเรื่องนี้คิดว่ายังไงจะจับได้ไหมฮะ
ได้ฮะแน่นอน ผมมั่นใจ ต้องให้เวลาตำรวจบ้างนิดหน่อยนะครับเล็กน้อยคดีลึกลับซับซ้อนกว่านี้ตำรวจเขาก็ยังจับได้
ครับผม
นะครับจับได้แน่นอนขอเวลา
ทุก วันนี้
นิดหนึ่ง
มีหลายคนพยายามกดดันบอกทำไมจับไม่ได้สักทีมัน7วันแล้วโอ้โหถ้าเกิดเลย7วันไปนี้มันถือว่ายากแล้วล่ะผมน่าจะไม่ได้แล้วท่านมองยังไงฮะ
คุณต้องเห็นใจเขาบ้างเห็นใจตำรวจบ้าง
ครับ
นะว่าเขาได้ทุ่มเทสรรพกำลังทั้งหมดแล้วลงไปสืบสวนคดีนี้นะครับ เขาต้องการเอาของจริง ไม่ใช่เอาของที่ไม่จริง
ฮะ ครับ
อะไรลงมา
ครับท่านปิดโทรศัพท์ก่อนก็ได้นะฮะยังไงต่อนะฮะไม่เป็นไรฮะท่านแล้วไงต่อครับท่าน
นะฮะ แล้วก็
ของจริงยังไงนะ
ของจริงคนร้ายต้องเป็นตัวจริง
ครับ
นะฮะตัวจริงแล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดก็คือผบ.ตร.
ครับ ท่านจักรทิพย์ชัยจินดา
ท่าน สุชาติธีระสวัสดิ์ท่าน สุวัฒน์แจ้งยอดสุขนะครับรองผบ.ตร.
ครับ
นายตำรวจทั้ง3ท่านนี้ผ่านงานสืบสวนสอบสวนปราบปรามมาทั้งชีวิตแล้ว
ครับ
นะครับผมเชื่อมั่นใน3ท่านนี้ว่า เขาสุดยอดของสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้ว
ครับผมคิดว่าตอนนี้เขาหนีไปเส้นทางไหนเอาในฐานะที่เราเคยเป็นมือปราบเหยี่ยวดำ
เส้นทาง เนี่ยมันเดาไม่ได้หรอกแต่ผมรู้ว่า
ฮะ
คาดการว่าคนร้ายคนนี้ อยู่ในจังหวัดลพบุรีหรือสระบุรีนั่นแหละใกล้ๆนั่นแหละ
แถวบ้านน่ะละ แต่ว่าตอนนี้ทางตำรวจเขาบอกน่าจะนู่นนะออกไปชายแดนแล้วนะ
อ๋ออันนี้ผมไม่ให้ความเห็นเพราะว่า
อ้าวทำไมล่ะ
อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับมันก็ต้องเป็นการคาดการณ์กันว่าจะไปโน่นไปนี่ มันไม่ใช่เรื่องที่ว่าแน่นอนเสมอไป
โอเคครับ
นะแต่ผมเชื่อมั่นใน3คนนี้เพราะว่า นายตำรวจ3คนนี่เป็นลูกศิษย์ของพลตำรวจโทวรรณรัตน์คชรักษ์นะครับอดีตผู้บัญชาการตำรวจนครบาลรวมทั้งผมด้วย ท่านวรรณรัตน์สอนนักสืบทั้งหลายในรุ่นที่ท่านรับราชการอยู่ว่า
ครับ
คำตอบทุกอย่างอยู่ในที่เกิดเหตุ
นี่ไง
นะฮะแล้วผมก็ไปพูดให้กับรองผู้บังคับการคนหนึ่งอดีตผู้บังคับใต้บังคับบัญชาของผมว่า มึงไปสืบประเด็นนี้ตามเรื่องตามวัตถุพยานตามหลักฐานอันนี้
อ่ะโอเคเอาเป็นว่าคิดว่าจับได้แน่นอน
จับได้แน่
โอเคครับผมเดี๋ยวขออนุญาตย้อนกลับมาทางนี้นิดนึงนะฮะคุณพ่อคุณแม่นะฮะ วันนี้เห็นบอกว่าอย่างที่บอกไปตอนแรกว่าไม่อยากให้มันมีประเด็นของดราม่าของการไปเหมือนแบบกดดันตำรวจเมื่อกี้ช่วงแรกก็บอกมานะฮะ
ครับ
คิดว่าน่าจะจับได้ไหม
ผมว่ามันก็น่าจะได้แต่คงต้องใช้เวลาครับผม
ครับ
ครับผม เพราะว่าผมมองแล้วคือ คนร้ายก็น่าจะเตรียมการมาอย่างดีนะผมมองดูนะก็อย่างที่ดูก็คือน่าจะเป็นมืออาชีพ
ครับ
แต่คือผมว่าก็ไม่น่าเกินความสามารถของตำรวจเรานะครับผม
ครับผม แล้วในมุมของคุณพ่อคุณแม่เอง ก็ยืนยันชัดเจนใช่ไหมครับว่าวันนี้เนี่ยไม่อยากให้มีการจับแพะหรืออะไรยังไง
ใช่ครับใช่ครับคือ ใช้เวลานานซะดีฝ่า ที่จะเอาแพะมารับผิดชอบ
ครับ
คือใช้เวลานานแต่ได้คนร้ายตัวจริง
อืม
ดีกว่าครับดีกว่าทำเร็วแต่ได้แพะ
ครับ
ครับผมถึงไม่อยากไปกดดันหรือว่าคือเรื่องคนร้ายนี่เราแทบจะไม่ได้ตามเลยอย่างที่ว่าให้สัมภาษณ์ตั้งแต่แรกๆ
ครับ
คือเราก็ให้ตำรวจเขาทำงานไปเพราะว่า มันมีกฎหมายอยู่แล้วคือกฎหมายก็ลงโทษเขาเองอยู่แล้วครับผม
ครับผม
ครับ
พ่อแม่เห็นบอกว่าพ่อแม่นี่คือหลังจากนี้ไปนี่จะไปบวช
ใช่ครับใช่ครับ
ทำไมฮะ
ก็เราคุยกันไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่าเราจะบวชให้น้องบวชชีพราหมณ์
บวชชีพราหมณ์
แล้วเราก็คือเราคิดว่าเราต้อง
ครับ
ไปหาที่ตรงไหนเงียบๆอยู่สักพักนึงแล้ว เพราะว่าอย่างที่ผมบอกคือชีวิตประจำวันเรามันหายไปแล้วคือ การประชิดเหมือนกับว่าเราเหมือนกับว่าเรากลายเป็นคนสาธารณะไปแล้ว คือทุกคนก็จับจ้องเราทุกเรื่องทุกดราม่า แต่คือเราก็ขอบอกทุกคนว่าการสูญเสียของเราก็คือแค่คือการสูญเสีย คือไม่
ครับ
คือ ก็ไม่อยากให้ไปดราม่าอะไรกับเกี่ยวกับเรื่องน้องกันมากมาย คือเราก็ ยังไงเดีย
อืม
ไม่อยากให้มายุ่งกับ
คือเราไม่อยากให้แตกอย่างเรื่องที่ว่าไม่อยากแตกเป็นสองฝ่ายแล้วไปด่ากันว่ากันคือ
เรื่องส่วนตัว
แล้วคือบางคำด่าคำพูดมันก็มีพาดพิงถึงน้องว่า อย่างเรื่องเงินนะว่านี่แหละเวรกรรมไปโกงเขาถึงได้เสียลูกไป
โอ้โห
คือ
ใครพูดแบบนี้เนี่ย
มีในคอมเมนต์นะครับผมแต่ผมลืมแคปหน้าจอมา
เหรอฮะ
ครับผมนี่แหละเวรกรรมของการโกงหนี้
โอ้
เสีย คือ โกงเข้ามาก็เลยต้องเสียลูกไปอะไรประมาณนี้คือแล้วเราก็คือ เรามันเจ็บปวดอยู่แล้วนะคือ ไม่อยากให้มาตอกย้ำเราแล้วครับ
คือคนที่มีความคิดแบบนี้ขอโทษนะฮะผมขออนุญาตพูดผ่านรายการสดเลย
ครับผม
จิตใจเลวทรามมากที่คิดแบบนี้ได้และพูดแบบนี้ได้
มันมีหลายคอมเมนต์ที่ว่าเอาน้องไปพาดพิงเกี่ยวกับเรื่องหนี้ผมด้วย
อ่า
คือน้องเขาไปดีแล้ว ก็คือก็น่าจะไม่น่าจะไปดึงเขามาเกี่ยวอีก
ครับ
หนี้ผมเป็นคนก่อผมก็ยอมรับถูกไหมครับ
ครับ
ผมก็ไม่ได้อายด้วยว่าผมติดหนี้ผมก็ยอมรับตรงๆว่าผมติดหนี้
อืมอืม
แต่คือขอร้องคืออย่าไปดึงน้องเข้ามาเกี่ยวเรื่อง
ครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยคือ ประเด็นเรื่องหนี้กับเรื่องที่ว่าเนี่ยคือ
กับเรื่องน้อง
มันไม่เกี่ยวกับคดีเลยพูดถึงนะครับ
ครับครับ
ถ้าอย่างว่าคือถ้าสื่อไม่นำเสนอ
อืม
ถ้าสื่อมี วิจารณญาณในการนำเสนอหรือมีจรรยาบรรณสักนิดนึงนะ ผมว่ามันก็คงไม่มีใครมาดราม่าคือทุกอย่างมันก็
ก็จบสิ้นกันไป
จบสิ้นกันไป
ถ้าผมถามนิดคำถามสุดท้ายทำไมถึงไม่บอกสื่อนั้นก็ว่าอย่าไปออกนะอะไรอย่างเงี้ย
คือหนึ่งผมคิดว่าผมคุยเรียบร้อยแล้วก็น่าจะจบแค่ตรงนั้นสื่อเขาก็แล้วนักข่าวเขาก็พูดกับผมว่าอ๋อพ่อผมคุยไปอย่างนั้นแหละผมไม่ได้เอาไปออกนะครับ ก็เราคิดว่าเขาคงไม่เอาไปออกเขาบอกเรา
เพราะเขาบอกแล้วว่าไม่เอาออก
ใช่ แล้วตอนเย็นที่เขาไปสัมภาษณ์แม่แม่เขาก็บอกว่าถ้าเรื่องแบบนี้คือขอละกันอย่าไปออกเลยเพราะว่าไม่อยากให้กระทบกระเทือนใครเขาบอกแบบนี้นะคือ
สุดท้าย อืม
ก็ให้คุยติดต่อกับผมก่อน
อืมอืม
แล้วคือยังไงก็คือคุยกับผมเขาบอกอย่างนี้แล้วสื่อเขาบอกว่าอ๋อพ่อคุณพ่อผมไม่เอาไปออกข่าวหรอกครับเขาก็บอก
ครับครับ อืม
เราก็ไม่คิดว่ามันจะมีข่าวขึ้นมา
โอเค
ครับผม
ครับผมกลายเป็นว่าอยู่ดีๆข่าวออกเลย
ใช่ใช่
โอเคแล้วจะเอาเงินไปคืนเขายังไงล่ะ5,000
ก็เดี๋ยวจะไปที่สถานี
เหรอ
ตำรวจที่ลพบุรีนักข่าวน่าจะปักหลักกันอยู่ตรงนั้น
ที่ลพบุรี
ก็ว่าจะคืนให้กับนักข่าวที่ว่าของช่องเขาที่ว่าอยู่ที่นั่น
อ่า
ครับผมคือเราก็ยังพูดว่าเราขอบคุณสำหรับน้ำใจของช่องที่มีน้ำใจมอบเงินช่วยเหลือเรา
โอเค
แต่เงินของท่านเราไม่น่าเราณตอนนี้เราไม่สามารถที่จะไปร่วมทำบุญกับเราได้
ครับครับ
ครับผมเพราะมันกลับเงินของท่านกลับมาทำร้ายความรู้สึกของเรา มันทำให้เราเจ็บปวดยิ่งกว่าเดิมอีก
โอ้โห
ครับผม
โอเคครับผมวันนี้ขอบคุณมากนะครับเป็นกำลังใจให้จริงๆมีอะไรก็ติดต่อมาอีกนะครับ
ครับผม ครับ
วันนี้ขอบคุณครับท่านครับ
ครับครับครับ
ขอบคุณ